สวัสดีครับพี่น้อง หมู่พวกพี่น้องคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ มื้อนี้แก่นทองฟาร์ม พาพี่น้องชมบรรยากาศทั่วๆ ไปของแก่นทองฟาร์ม ในรอบการสร้างคอกใหม่ของเฮานี่ครับ แก่นทองฟาร์ม ในรอบประมาณเกือบ 2 เดือนครับพี่น้องครับ ซึ่งวันที่ 25 จะครบ 2 เดือนครับ 25 มีนานี่ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั่วๆ ไปครับพี่น้องครับ หญ้าที่เฮาปลูกนะครับ แปลงนี้ประมาณ ก็เริ่มพร้อมๆ กันกับการเอางัวเข้าคอกก็ประมาณ 2 เดือนครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นตอที่ 2 ครับพี่น้อง สวิตจัมโบ้ครับ แล้วแก่นทองฟาร์มเฮาก็มีผักมีหญ้า มีข้าวโพดครับพี่น้องครับ มีข้าวโพด มีบักเขือเคีย มีบักเขือ มีบักพริกนะครับ บักตำบักหุ่ง บักกอครับ พี่น้องครับ ต้นบักกอที่ปลูกไว้ เพื่อเฮาปลูกไว้ถ้ากินครับ ปลอดสารพิษครับพี่น้องครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ประหยัดปลอดภัยครับพี่น้องครับ ประหยัดประโยชน์แล้วก็ปลอดภัย มีคุณค่าทางอาหาร มีคุณค่าทางด้านอารมณ์นะครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วมีความเขียวชอุ่มชุ่มชื่นครับพี่น้องครับ จากก่อนกี้แห้งแล้งครับพี่น้องครับ อันนี้ขอนำเสนอบรรยากาศทั่วๆ ไปของแก่นทองฟาร์มเฮาครับ หลังจากการสร้างคอกใหม่ คอกนี้เป็นคอกที่ 4 ครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาเลี้ยงงัวมาประมาณ 20 ปี มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ สภาพบรรยากาศ ณ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ ก็ใส่ความรู้ ใส่ประสบการณ์ ใส่ชีวิตจริงมานำเสนอนะครับ เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหา เพื่อให้เกิดการพัฒนาของแก่นทองฟาร์มเฮาครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศทั่วๆ ไปครับพี่น้องครับ มีหญ้า มีผัก มีหญ้าเกิดขึ้นมาเต็ม มีกิน มีอยู่อย่างเพียงพอครับพี่น้องครับ มีสถานที่เดินออกกำลังกายของงัวของควายของคน ของลูกของหลานได้เยี่ยมได้ชม ได้เบิ่งได้แยงกันครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของแก่นทองฟาร์มมื้อนี้ครับพี่น้องครับ